ฉลองครบรอบ 25 ปีค่ะ กับแคมเปญสุดพิเศษของทาง BSC ค่ะ BSC Move Forward Move for Gift ค่ะ ส่งของขวัญและความสุขเพื่อชีวิตที่ดีกับทาง BSC ค่ะ หากว่าเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่เห็นรถสีแดงคันนี้ อย่าลืมค่ะเข้ามาถ่ายรูปและอัปโหลดลงบนโซเชียล และติด #BSC25TH และ #MoveForward ค่ะ หรือเข้ามาทักทายกันก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาส่งมอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์นี้ให้กับคุณมิกค์ ทองระย้าไปกันเลยค่ะ
โอ้ โหย โอ้โหย โห ยอดเลย BSC Soy ครับ อุ้ย เยอะมากเลย เนื่องในโอกาสที่ BSC International มีอายุครบ 25 ปีในปีนี้นะครับ และในฐานะที่มิกเป็นพรีเซนเตอร์ของ BSC Soy นะครับ มิกก็อยากจะขอขอบคุณ BSC Soy มาก ๆ เลยนะครับผมที่ไว้วางใจให้มิกเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกับ BSC Soy มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และ BSC Soy เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของ 25 ปี BSC นะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้มิกขอเป็นตัวแทนนะครับผมอวยพรครับให้สินค้าทุกแบรนด์เลยนะครับผมที่อยู่ภายใต้ BSC เนี่ยขายดีมากๆนะครับผมแล้วก็อยู่คู่คนไทยไปตลอดเลยครับ 25 ปี BSC International Move Forward.